ไปถ่ายวิดีโอปุ๊บแหละ นิ่งไว้นะ นิ่งไว้นะมึง
คอท็อป
ขอโทษ เจอแม่เหรอ
ใกล้ใกล้ อะไร ต้นไม้ก้อย เอาเอาลงทั้ง YouTube เลย
กูเอง
ปอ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  อ่าสวัสดีนะฮะ นี่คือโคนเต้นแท้อะไรไม่รู้
เต้นแท้
อ่ะเต้นดิไอ้สัตว์
เอาเพลงของแม่
มึงก็เปิดแล้ว
เขาว่า
เปิดเพลงนี่
พี่ก็เปิดเลย
อ่ะเปิดมาได้นะถ่ายคลิป
เอามาเอามามา